สวัสดีครับมาพบกับความสนุก ในวันหยุดของไปไหนก็ไป เที่ยวมั่วทั่วไทยครับผม ที่29 Camping การความสนุก บรรยากาศในงานจะเป็นเช่นไร อีกไม่นานเตรียมตัวรับชม กันได้ณบัดนี้ ครับผม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร สนุกสุดมันมีลุ้นมีอะไรมากมาย รอชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับวันนี้เที่ยวมั่วก็จะพาไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม เอาเดินทางมา เวลา 7:30 ตื่น 6 โมงเช้าทำนู่นทำนี่เสร็จเก็บ เตรียมของ เข้ารถ กว่าจะเสด็จออกมาได้ก็ เกือบ8 โมงตอนนี้ก็เวลาประมาณ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ8 โมงโอ้ 9 โมง ครึ่งแล้วนะ เหลือชั่วโมง15 นาทีถึงที่หมาย สถานที่ที่เราจะไปนี่ เป็นงานแคมปิ้ง ของทีมงานอเวจี้ ยูทูบเบอร์ ไปเที่ยว ทีมงานปีนี้เขาจัดเป็นปีแรกเราก็ ไปเที่ยวไปดูงานเขาสักหน่อยว่างานเขาจัดเป็นยังไงบ้าง คือรวมๆคือไปสนุกนะฮะไปบ้าๆบอๆ โลโลโล โล ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่กาญจนบุรีในเวลา 9:39 นาทีเวลาดี ไปกันต่อครับผม แต่ใน GPS ก็แจ้งว่าจะถึง เป้าหมาย สถานที่ปลายทาง 29 แคมปิ้งนี่2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง49 นาที45 นาทีนั่นนะครับเกือบ3 ชั่วโมง ไปกันต่อครับผมไปกันต่อ สวัสดีครับ ตอนนี้ผม ครบหนึ่ง ตอนนี้อีกเหลืออีกชั่วโมงหนึ่งนะ ขอพักรถ แป๊บหนึ่ง ที่ปั๊มพีทีครับ พักรถก่อนครับผม แล้วค่อยลุย สวัสดีครับขณะนี้เที่ยวมั่วก็ อยู่อำเภอไทรโยคแล้วนะในเวลา 10:57 น.พักบ่อย แล้วก็ดูเส้นทาง GPS ว่า มาถูกทางไหมอะไรไหม ถ้า คือว่าง่ายกลัวหลงถ้าเกิด หลงทิศนี่ต้องไป ปวดหัวปวดเสียนเป็นเก้าเลย ก็เลยต้องดูทั้ง GPS ทางบอกแล้วดูทั้ง เส้นทางลายที่ จะมาจุดที่เราจะมาครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอปลายทางครับเหลือ29 นาที สวัสดีครับตอนนี้เวลา 11:13 น.นะครับผมเที่ยวมั่วก็อยู่ อำเภอไทรโยกแล้วนะฮะอยู่อำเภอไทรโยก เหลืออีก20 นาที ถึง29 Camping ครับผม ไอเราก็ขี่มาเรื่อยๆนะ พักไป 2รอบละ2 รอบเป็น3 รอบเนี่ย โอเคครับใกล้ถึงแล้วครับผม พามาให้ดูบรรยากาศครับโอ้ยสวยงามบ้านช่อง ไปกันต่อครับไปกันต่อ เหลือ20 นาทีไปกันต่อครับผม เลี้ยวขวาตรงแยกแก่งเซียนนะฮะ เหลืออีก 2.4 กิโลเมตร เหลืออีก2 นาทีนะครับ2 นาทีถึงที่หมาย29 Camping ตอนนี้เราอยู่ในซอยแล้ว
ที่อยู่ทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนดชีวิตไม่มีใคร กลางวันกลางคืนออกหาประสบการณ์ทางไหนไปเธอไม่ต้องหันหลัง
450เมตรเลี้ยวซ้าย
ที่อยู่มั่วทั่วไทยไปไหนก็ไป
อยู่ซอยข้างโรงเรียน กาญจนบุรี
ไม่มีกำหนดชีวิตไม่มีใคร กลางวันกลางคืนหาประสบการณ์ทางไหนไปเธอไม่ต้องหันหลัง ที่อยู่
โอ้ yes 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 oh no oh no oh yes oh oh
ชีวิตไม่มีใคร พ้นจากกรอบด้วยใจที่กล้า
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
คนใน
เลี้ยวซ้ายแยกหน้าแน่ๆ
พอมาถึงก็โทรหาคุณสมายแล้วก็ลงทะเบียนแล้วก็ถ่ายภาพกับทุกคน ดีใจมากๆและที่สุดเลยครับผม
สวัสดีครับเราก็ถึง 29 แคมปิ้งแล้วนะฮะ เมื่อกี้ได้เจอ ทีมงาน พวก ผู้จัด เป็นที่เรียบร้อยได้ถ่ายภาพ ความประทับใจสักครู่ที่ผ่านมา แล้วก็ได้มากางเต็นท์เราอยู่ตรงนี้เนี่ยเต็นท์ผมอยู่นี่ เต็นท์ผมอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพาดูบริเวณโดยรอบ ของลาน29แคมป์นะ นี่ครับลานบริเวณโดยรอบ29แคมปิ้งก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ปีที่แล้ว วันแม่ 12 สิงหาเก่าจะมาที่นี่แหละ แต่ มีคน มาเช่า พื้นที่เต็ม ก็เลย ไม่ได้มา ปีนี้ได้มาแล้วครับผมได้มากับ เป็นงาน meeting ของทีม อเวจี้นะของทีมอเวจี้ไอดอลพวกผมเองไอดอลเที่ยวมั่วเอง ก็เลย งานเขามีวันที่ 8 9 10 ผมมาวันที่ 9แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนต่อค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก่อนเข้ากรุงเทพ บรรยากาศก็ราวๆนี้นะครับผม เนี่ยก็มี พื้นที่ มีคนมากางเต็นท์ก็ หลายคนเช่นกัน หลายเต็นท์เหมือนหลายเต็นท์อยู่เหมือนกัน โอเครวมๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็พบกันในค่ำคืน นี้ สวัสดีครับมากินข้าวกันครับผมมื้อแรกของวันนี้ครับผม กะเพราครับ กะเพรา
ไปไหนก็ไปไม่ห่วงใคร ทั้งนั้น ชีวิตเต็มที่สนุกไปวันวัน แผนที่ไว้แค่ไปแค่
สวัสดีครับตอนนี้พี่ขุนก็ เดินมาหาพบปะประชาชนนะ นักแคมปิ้งกางเต็นท์ในแต่ละเต็นท์ มาพบปะพูดคุยกัน
ระหว่างนี้ก็ พี่ขุนก็ได้เดินเข้ามา แล้วก็ ทักทาย ช่วงพบปะประชาชน แล้วก็ได้เข้ามาพูดคุย กับเที่ยวมั่ว เกี่ยวกับ สถานที่นี้แล้วก็
ก็ดีนะที่นี่แต่เพิ่งเคยมาครั้งแรก
ได้ถามไถ่คุณขุนว่าช่วงนี้ได้ไปไหนบ้าง
ปีแล้วกะจะมา
แล้วได้คำตอบว่าคุณขุนจะขึ้นเหนือไปทุ่งดอกบัวตอง แล้วก็ขอคำปรึกษาเขา
ก็เลยไปกับเพื่อน
เกี่ยวกับ การเดินทางว่าจะไปอย่างไรจะไปเช่นไร แล้วก็
เขาก็โทรมานัด
ต้องเตรียมอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนี่
บอกที่นี่
คุณขุนนี่นิสัยดีนะ คือสุภาพมากเป็นกันเอง เป็นคนที่ดีใช้ได้เลยทีเดียว ในจากการที่ได้สัมผัส หน้าที่แห่งนี้ น้องแก้มก็โอเค นิสัยดีเช่นกัน เป็นคนสนุก เนี่ยเจอ ตัวจริงก็คุยดีอะไรดี
ผมก็อยากจะไปแต่ ตอนแรก
แต่ถ้า
มัน
พบกันบ่อยๆ เจอกันเดินทางกันบ่อยๆ
ถ้านั่งรถไฟไปคงต้อง
ก็อาจจะ
รถ
มีรั่วมีฮา อาจจะเป็นเหมือนผมก็ได้ แต่คุณขุนโอเคเลยอ่ะ ดูสุภาพ คือ พูดง่ายๆว่าสุภาพมากเป็นคนสุภาพมาก
อย่างนั้นเนี่ย เสื้อชุดสองชุดแค่นั้นเอง คือไม่ได้ขนอะไรไปมาก อาจจะไปหาที่พักนั่นแหละ
ต้องกังวลเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ทุกคนไป
อ๋อ
มันจะเต็ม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 หมดเลยถ้ายิ่งถ้าไม่ได้กางเต็นท์เนี่ยจะยิ่งหายาก
โอเคครับผม น้ำน่าเล่นนะฮะ น้ำน่าเล่นมาก แต่ก็ ไม่รู้ลึกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่เด็กลงไปเล่นได้ ส่วนผู้ใหญ่ก็ยืนดูแล้วกัน <laughs> ตามนี้ ถ้าลุยเดินลุย ลงไปเดินไปเหยียบตรงนู้นได้ก็ดีนะ 29 แคมปิ้ง ระวังลื่นนะตัวเล็กระวังลื่นนะ ความสุขของเด็กน้อย
ไปไหนก็ไปไม่ห่วงใครทั้งนั้น ชีวิตเต็มที่สนุกไปวันวัน ติดแผนที่ไว้แค่ไปข้างหน้า ทะเลภูเขาเมืองใหม่ทุกคราที่อยู่ทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนดชีวิตไม่มีใคร กลางวันกลางคืนออกหาประสบการณ์ที่ไหนไปเธอไม่ต้องหันหลัง ที่อยู่มั่วทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนดชีวิตไม่
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงให้เหล่ายูทูบเบอร์ ได้มาทดลอง ขี่ Slick EV รถไฟฟ้า 100% นะครับ เชิญรับชมได้เลยครับว่าแต่ละท่านขับขี่ รถไฟฟ้า Slick EV 100% นี้ ผมว่า ถ้าทุกคนได้ลองจับต้อง รับรองจะติดใจ
ไปไหนก็ไปไม่ห่วงใครทั้งนั้น
สวัสดีครับพี่เติง
ชีวิตเต็มที่สนุกไปวันวัน
เดี๋ยวว่างๆจะไปประทับที่
แผนที่ไว้แค่ไปข้างหน้า
กิ่งทานแคมป์
ทะเลภูเขาเมืองใหม่ทุกคราที่อยู่ทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนดชีวิตไม่มีใคร กลางวันกลางคืนออกหาประสบการณ์ที่ไหนไปเธอไม่ต้องหันหลัง ที่อยู่มั่วทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนดชีวิตไม่มีใคร กลางวันกลางคืนออกหาประสบการณ์ทางไหนไปเธอไม่ต้องหันหลัง ที่อยู่มั่วทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนดชีวิตไม่มีใคร หลุดพ้นจากกรอบด้วยใจที่กล้า ปล่อยความเป็นคนฟรีในธรรมชาติ หลุดพ้นจากกรอบด้วยใจที่กล้าปล่อยความเป็น นใส่ในธรรมชาติ ที่อยู่มั่วทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนด
เอาแบงค์
ชีวิตไม่มีใคร
แบงค์ใหญ่ 1,000เลยเหรอคะ แบงค์
ก็พร้อมจะก่อนด้วยใจ
สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อกี้เที่ยวมั่วเดินหลงครับเดินหลงเต็นท์ มืดแล้วหลงเต็นท์เลย แหมดีนะที่เจอ พอเริ่มดึกคนก็เริ่มเข้ามาเยอะ เลยหลงอันนี้รถมอไซค์ ก็จอดไว้ตรงนี้นะ กลางคืนโอเคเข้ามาจอดได้ แต่ถ้าคนเยอะ ก็คงอาจจะไม่ได้จอดนะต้องจอดข้างนอก โอเคครับเดี๋ยว เดินเล่น สวัสดีครับ ดีใจโอ๊ยขอโทษนะครับว่ากล้องถ้ากล้องขยับ ดีใจมากเลยครับผม ได้เสื้อครับผมได้เสื้อเสื้ออยู่ไหน เดี๋ยวนะหาเสื้อก่อน ได้เสื้อครับ ได้เสื้อจากของลอง คนลงทะเบียนกับป้ายลิสแบนด์นะ140งวดนี้จะมาไหมจัดไปเลยครับพี่น้อง ว้าว ว้าว จัดไปเลยครับ เดี๋ยวสักพักก็จะขอตัวอาบน้ำอาบท่าแล้วตั้งแต่เย็นแล้ว ไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลย เดี๋ยวก็จะเดิน หาอะไร กินรองท้อง แต่กินไปหลายแล้วนะ <laughs> โอเคครับผม พบกันพรุ่งนี้
ไปไหนก็ไปไม่ห่วงใครทั้งนั้น ชีวิตเต็มที่สนุกไปวันวัน ติดแผนที่ไว้แค่ไป ข้างหน้าทะเลภูเขาเมืองใหม่ทุกคราที่อยู่ทั่วไทยไปไหนก็ไป ไม่มีกำหนดชีวิตไม่มีใคร กลางวันกลางคืนออกหาประสบการณ์ที่ไหนไปเธอไม่ต้องหันหลัง ที่อยู่
สมาชิกเราเมื่อวานกลับไปคัน โอ้โหดูร่องรอย น้ำค้างที่นี่แรงแรงมากนะแรงมาก รถแฉะเลย ฝนไม่ได้ตกนะ แต่น้ำค้างแรงเหลือเกิน บรรยากาศยามเช้าๆ6 โมง ตอนนี้ก็ ยังไม่ค่อยมีคนตื่นนะ โอเคเดี๋ยวเราไปหยิบแปรงสีฟงแปรงสีฟันก่อนดีกว่า สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาเดินรีแลกซ์ อยู่ด้านนอกนะเวลานี้ก็เวลา6 โมง บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณข้างด้านนอก ลาน 29 แคมป์นะครับ สวัสดีครับผู้จัด คุณปาล์มคุณขุนคุณแก้ม คุณอ้อมคุณสมาย เกม แล้วก็น้องชมพู่ เมื่อวานเห็น สนุกสนานกัน ผมก็สนุกสนานไปด้วย งานจัดดีมากเลย และผมก็ดีใจที่ได้ถ่ายรูปกับ พวกคุณทุกๆคนนะครับผม ดีใจมาก คือเป็นขอเป็นภาพ เก็บภาพประทับใจนี้ไว้ ตลอดครับผม ตลอดกาลเลย เพราะ เวลาของผมกับพวกคุณนี่มันต่างกัน ผมทำงาน จันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์หยุด บางอาจจะไม่ได้เดินทางพร้อมพวกคุณหลายๆคนนะครับ แต่ดีใจผมยอมรับว่าดีใจจริงๆที่ได้ถ่ายภาพพวก ทีมอเวจี้เรา โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะทำนู่นทำนั่นทำนี่แล้วก็ ขอตัว เดินทาง กลับกรุงเทพ แต่คงอาจจะแวะ เที่ยวสัก2สถานที่แล้วก็ลงกรุงเทพ โอเคครับผม โอ้นี่คือเป็นโอ้โห บรรยากาศไป เห็นไหมมีหมอกครับ แต่หมอกจางๆนะ หมอกจางๆ เมื่อคืนได้นอน2 ชั่วโมงครับผม ได้นอน2 ชั่วโมง แต่ก็ยังดี ได้นอน ให้ดูบรรยากาศภายรอบนอก เรามาดูแสง ยามเช้ากัน ยิ่งถอยหลังยิ่งสวย ยิ่งถอยหลังยิ่งสวย ยิ่งถอยหลังยิ่งสวยแล้วครับผม พระอาทิตย์เพิ่งเริ่มขึ้นเลย เป็นไงครับ สวยไหมครับผม
ไปครับ ไปเก็บเต็นท์กัน
ถึงช่วง จังหวะสุดท้ายหมดสนุกกับ ที่29แคมป์นะครับ ถึงเวลาเดินทาง โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ในฉบับเต็มอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมยังไม่จบนะครับ
ลุยครับลุยลุย
บ๊ายบาย
เฮือเฮือ Oh no, oh no, oh yes, oh no, oh yes, oh yes, oh no. เฮือ Yes, oh yes. ไปครับ เดี๋ยวจอด ปักหมุดแป๊บนึงนะ ว่า เราจะไป สถานที่หนึ่งโบราณสถาน เมืองกรุงเก่านะ อยู่ซอยพิมพิลา3พิมพิลาลัย3
ชีวิตไม่มีใคร กลางวันกลางคืนออกหาประสบการณ์ที่ไหนไปเธอไม่ต้องหันหลัง ที่อยู่มั่วทั่วไทย ไปไหนก็ไป ไม่มี
จอดรถกันที่นะประชาชนชาวไทย
กลางวันกลางคืนออกหาประสบการณ์ทางไหนไปเธอไม่ต้องหันหลัง ที่อยู่มั่วทั่วไทยไปไหนก็ไป
ว่า สถานที่เราจะไปไปทางไหน
กำหนดชีวิตไม่มีใคร หลุดพ้นจากกรอบด้วยใจที่กล้าปล่อยความเป็นคนสิ่งในธรรมชาติ